สวัสดีครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับ จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยน อ่าจะเทิร์นมีรถเก่าแลกรถใหม่ครับรถแท็กซี่ปลดป้ายอ่าครบวงจรนะครับที่นี่รับซื้อรถมือสองให้ราคาสูงด้วยนะครับผม มาที่นี่ที่เดียวจบนะฮะอ่าต้องขอขอบคุณลูกค้านะที่เข้ามาดูรถแล้วก็มาจองรถปล่อยรถจนขายหมดหน้าร้านที่เราเช่า เขาอยู่นะฮะ แล้วก็ ลูกค้าก็ยังเข้ามาดูรถทุกวันครับแต่ตอนนี้คือมันเกิดสภาวะที่ทำรถมาส่งไม่ทันขายแล้ว แต่ลูกค้าก็ยังเข้ามาหารถดูรถตลอดนะฮะผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่มีรถ ขายให้ลูกค้าตอนนี้บางทีก็อาจจะมาดูเสียเที่ยวบ้างนะฮะ แต่ว่าก็เข้ามาทำความรู้จักกันก่อนก็ได้ครับมาดูว่าเรามีหน้าร้านอยู่จริงขายจริงอะไรที่เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปให้พี่ๆที่หารถอยู่นะฮะเผื่อ อ่าอยากได้รถสวยๆแล้วก็ เข้ามาจองคิวเอาไว้รถก็อาจจะเสร็จประมาณ วันที่สิบเดือนหน้าขึ้นนะฮะสิบถึงกลางเดือนหน้ารถอาจจะทำเสร็จ คิว ซี พร้อมขายมา ส่งให้ผมได้ขายนะฮะแต่พี่ๆที่หารถอยู่เนี่ย สามารถเข้ามาจองรถจองคิวไว้ก่อนได้นะครับใช้เงินจองแค่ สามพัน บาทแล้วก็จองคิวรถสวยๆเอาไว้พอรถมาส่งเสร็จปั๊บก็สามารถเข้ามารับรถได้เนาะ รถเรานี่มาตรฐานเดียวเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือซื้อเข้ามาจะทำเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ทุกอย่างนะฮะ standard เดียวกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ เราทำเหมือนกันหมดนะครับทำสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางใหม่คู่หน้าเช็คช่วงล่างทุกอย่างครับอย่างตัวอย่างที่ผมถ่ายไอ้ขายแล้วก็ หรือว่ารีวิวลงทางช่องทาง YouTube นะฮะหรือว่าลงที่หน้าเพจเวลาปล่อยรถนะฮะ เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่า ผมปล่อยรถไปเดือนหนึ่งกี่คันแล้วก็ รถออกไปสภาพไหนครับเพื่อ เป็นความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นให้กับพี่ๆที่จะเข้ามาจอง รถหรือว่า จองคิวเอาไว้แล้วกันเนาะทำจอง สามพัน แล้วก็ทำเรื่องเซ็นสัญญาไว้พอรถมาส่งเราก็มารับรถอย่างเงี้ย มันถึงจะทัน ขายนะครับเพราะตอนนี้รถไม่มีขายเลยหน้าเต็นท์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูสต็อกรถแล้วก็ ทางช่องทางที่ผมรีวิวหรือว่าการ มาจองรถเอาคิวเอาไว้เนาะทำเรื่องเอาไว้เนาะครับเดี๋ยว มาชมกันครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาชมสต็อกรถกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็สต็อกวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเนี่ยครับผมมีรถอยู่ในสต็อกก็ประมาณแปดสิบห้าคันเนาะ คือตอนเนี้ยรถที่ทยอยเข้ามาเนี่ยฮะก็จะมีทั้ง N ทั้ง L แล้วแต่พี่ๆที่ต้องการเลยครับทะเบียนเขียวเหลืองแท้หรือว่าอะไรเนี่ยรถสวยๆอย่างหนึ่งมขมคเงี้ยปีสองพันสิบหก สิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเงี้ยฮะ เอ็น จี วี แอล พี จี มีหมดนะฮะ มีอยู่ แปดสิบห้า คันทั้งรถในสต็อกวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานี่ฮะแต่รถที่จะทำในสต็อกเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยจะทำเสร็จ ก็ประมาณวันที่ สิบหรือสิบห้าเดือนหน้าขึ้นไปฮะพี่ๆสนใจเนี่ย หนึ่งจุดแปด ก็มีนะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี ก็มี พี่ๆที่สนใจมือสองปีสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็ดาว สามหมื่น เริ่มต้นที่ สามหมื่น ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน นะครับปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นี่ก็ดาวที่ประมาณ สี่หมื่น เริ่มต้น สี่หมื่น ผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน หาวันห้าร้อยกว่าบาทผ่อนเป็นรายเดือนนะครับได้รถเขียวเหลืองผ่อนเป็นรายเดือนหา ต่อวันวันละห้าร้อยกว่าบาทผ่อนเป็นรายเดือนแล้วได้รถเขียวเหลืองรถเขียวเหลืองก็คือข้อดีก็คืออ่าเวลาปลดป้ายเนี่ยฮะหรือว่าเวลาผ่อนหมดเนี่ยมันง่ายปลดป้ายก็แค่ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย พร้อมภาษีผ่อนหมดเปลี่ยนโอนเปลี่ยนเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แค่ หนึ่งพันสอง ร้อยนะฮะง่ายมากรถเขียวเหลืองไม่มีอะไรจุกจิกนะฮะ นะฮะทะเบียนสวยๆนะฮะที่ยังอยู่ใน การเก็บงานอยู่เพราะว่ารถเราเนี่ยหนึ่งคันใช้เวลาในการเก็บงานอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับอยู่อู่สีก็ประมาณสิบห้าวันแล้วออกมาก็จะมาทำอยู่ที่อู่เราอีกก็เก็บเครื่องช่วงล่างเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยอีกประมาณเกือบสิบห้าวัน รถคันหนึ่งใช้เวลาเกือบเป็นเดือนนะครับที่จะส่งมาขายนี่ฮะทะเบียนสวยๆนะครับพี่เข้ามาหาผมได้เลยแล้วก็มาจองคิวรถเอาไว้ได้เลยครับรถทุกคันทำมา standard เหมือนกันทุกคันครับ นี่ฮะอยากได้สวยๆทะเบียนเขียวเหลืองแท้ก็เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้มาจองคิวกันเอาไว้ นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด สิบเก้า รถใหม่ๆมีหมดนะฮะแต่ตอนนี้รถกำลังเก็บงานอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าที่ บริษัทเราซื้อมาเนี่ยเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูเนาะ นะฮะ จะหาฝากไว้พี่กดติดตามทางช่องทาง เพจ Facebook ด้วยครับกด ถูกใจกดติดตามกดแชร์ด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาหรือรถใหม่ๆมาผมลงไปอัปเดตไปจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนหรือว่าไม่ไม่พลาดการรถที่เราหาอยู่เนาะ ชื่อเพจชื่อซื้อขายแท็กซี่ป้ายแดงมือสองเจริญนครนะครับ อ่านี่สามารถเข้าไป กดติดตามได้นะครับฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับผม เนี่ยก็จะมีคลิปที่ผมรีวิวเอาไว้ อ่าที่พี่ๆเข้าไปดูกันเยอะๆเนาะแล้วก็อ่าเนี้ยการปล่อยรถลูกค้าที่เข้ามาจองทุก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 คนนะฮะผมจะ อ่าลงหน้าเพจหมดอ่าเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูเพื่อ อ่าเป็นความเชื่อมั่นเชื่อถือนะฮะว่าเราทำแท็กซี่มาประสบการณ์สามสิบปี ขายแท็กซี่อย่างเดียวเลยครับผม นี่ฮะไปฮะปล่อยลูกค้าทุกคน ลูกค้ารับรถเนี่ยฮะมาก็มาจากทางช่องทาง YouTube หน้าเพจหมดแล้วครับ นี่ฮะ ปล่อยทุกวันครับปล่อยจนเดี๋ยว จะจะให้ดูนะครับ เนี่ย ผมปล่อยจนตอนนี้รถหน้าเต็นท์ผมไม่เหลือขายแล้วนะฮะ อันนี้เราเช่าเขาขับนะฮะ จะเหลือคันนี้ครับรอผมจะปล่อยวันที่ยี่สิบห้านี่ฮะปล่อยวันที่ยี่สิบห้ารถก็ก็ไม่มีอยู่หน้าร้านแล้ว ก็พี่ๆตอนนี้ถ้าอยากได้รถก็ต้องเข้ามาจองคิวนะครับรถที่อยู่ในสต็อกที่ผมถ่ายให้ดู สามารถเลือกทะเบียนได้เลือกสเปคได้เลยสวยๆได้ อ่า เนี่ยผมก็จะรีวิวไว้ทั้งป้ายแดงทั้งมือสองนะฮะแล้วก็การปล่อยรถนี่ฮะลูกค้าออกทั้งป้ายแดงมือสอง อ่าของของเราลูกค้าค่อนข้างจะเยอะจริงนะการเซ็นสัญญา ผมจะลง รับรถลูกค้ารับรถเนี่ยลูกค้าออกไป happy หมดทุกคนนะครับที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวครับเดี๋ยวพามาดูว่าที่อู่เราซื้อรถมาเราทำอะไรบ้างครับอันนี้ผมถ่ายที่อู่มาครับแล้วผมมาอัพลง YouTube อ่านะฮะ รถที่อู่เราซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นเขียวเหลืองรถสหกรณ์นะ ซื้อมาเราก็นี่ฮะ พวกพี่ๆช่างคุณภาพของบริษัทเราเนี่ยฮะเขาก็จะรื้อ รื้อดู rack เครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ อ่าดูครับอะไหล่ที่นี่ไม่มีซ่อมนะครับบริษัทเราเน้นย้ำเลยว่าไม่มีซ่อมเปลี่ยนอย่างเดียวครับโช้คไม่ดีโช้คเสียงดังโช้คเสียเรา สปริงไม่ได้เราถอดทิ้งอย่างเดียวครับ นี่ฮะถอด rack รื้อ rack ออกมาดูหมดทุกอย่างครับอันนี้คือการเก็บงานเบื้องต้นก่อนที่จะส่งรถไปทำสีนะฮะ พอเสร็จปั๊บก็จะมีทีมงาน คิว ซี อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งมาขายนะฮะ อ่า นี่ฮะ แต่ละขั้นตอนก่อนที่จะออกมาขายนี่เป็นเดือนนะฮะ แล้วก็ คิว ซี รถก่อนที่จะนำมาขายอยู่หน้าเต็นท์นะฮะอ่า ฝากพี่ๆด้วยครับจะฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับนี่ครับกด search ตรงคำว่าค้นหาแล้วอ่าพิมพ์คำว่าแท็กซี่มือสองนะครับ กดค้นหาเนี่ยจะเจอ ช่องของผมนะฮะ ช่องของผมคือซื้อขายรถแท็กซี่ มือสองแท็กซี่ปลดป้ายแท็กซี่ป้ายแดงนะครับเนี่ยครับฝาก กดเข้าไปอ่ากดติดตามกดอ่า
สวัสดีครับวันนี้จะพามา
แชร์ด้วยนะครับเวลามี
ชมคลิปรอบคันของ
อ่าคลิปใหม่ๆมาผมจะรีวิวลงหน้า YouTube ถ้าเกิดว่ามีรถใหม่ๆมาพี่ๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดติดตามกดอ่าถูกใจด้วยนะครับผม อ่า นี่ฮะมีช่องของผมก็คือลูกค้าก็ติดตามเยอะพอสมควรแล้วก็ มีรถใหม่ๆมาผมจะรีวิวให้ความรู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการออกรถแท็กซี่นะครับว่าเราควรศึกษายังไงก่อนจะออกรถแท็กซี่นะฮะพี่ๆที่เช่าขับหรือยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็มาได้ความรู้กับผมเยอะพอสมควรแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาซื้อรถอุดหนุนกับผมเป็นลูกค้าไปเยอะพอสมควรนะครับเดือนนึงก็ขาย ยี่สิบถึงสามสิบ คันได้เนาะยอดขายก็ เจ็ดแปด ล้าน ก็ตอนนี้มันเกิดสภาวะไม่มีรถขายก็เลยไม่มีรถจอดหน้าร้านด้วยนะครับก็เลยจะให้พี่ๆก็ที่สนใจมาจองคิว นี่ฮะมาจองคิว แล้วก็ อ่า เนี่ยจองคิวรถสวยๆพวกเนี้ย หนึ่งจุดแปด เอ็น จี วี แอล พี จี มีหมดครับมาจองคิวเราก็ได้เปรียบกว่าเราได้รถสวยๆกว่าอาจแต่อาจจะ อ่าได้รถ ประมาณวันหลังวันที่สิบขึ้นไปเพราะรถแต่ละคันมันจะมีระยะเวลาการทำเสร็จของเขานะอาจจะใช้เวลาเป็นหนึ่งเดือนนะเรามาจองคิวไว้จองช่วงนี้รถที่ใกล้จะเสร็จพร้อมที่จะ คิว ซี ก็ประมาณวันที่สิบนะฮะสิบเดือนหน้านี้ก็พร้อมพร้อมที่จะรับรถกันได้แล้ว เนาะก็เงินจอง สามพัน แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการเช่าซื้อผู้เช่าซื้อมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบขับขี่สาธารณะผู้ค้ำหนึ่งคนทำงานรายได้รับสุทธิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีสลิปเงินเดือน อ่าบัตรประชาชนหนึ่งใบทนค้ำนะครับบัตรประชาชนหนึ่งใบสลิปเงินเดือนหนึ่งใบ อ่าไอไอบัตรประชาชนหนึ่งใบทะเบียนบ้านหนึ่งใบสลิปเงินเดือนย้อนหลัง อ่าสามเดือนย้อนหลังนะครับก็เข้ามาทำเรื่องจอง สามพัน ทำเรื่องไว้ก่อนได้เลยแล้วก็พอรถมาก็มารับรถไปจ่ายเงินดาวน์ส่วนที่เหลือรับรถไปแฟร์ๆเลยครับ ก็ของเราให้ดูเลยครับขั้นตอนการทำรถ standard เหมือนกันหมดทุกคันเลยครับเนี่ย นะทะเบียนสวยๆเนี่ยฮะมาเลือกได้เลย หนึ่งจุดแปด ปีมีทุกปีนะฮะแล้วตอนนี้มีรถอยู่ประมาณแปดสิบห้าคันแต่ตอนนี้คือเรื่องของเรื่องคือ ยังอยู่ในกระบวนการเก็บงานหมดเนี่ยเรามาจองคิวไว้ได้เลยรถสวยๆปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เอ็น จี วี แอล พี จี มีหมดนะสต็อกหนึ่งกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหาตอนนี้มีอยู่ประมาณแปดสิบห้าคันแต่แปดสิบห้าคันเนี่ยจะมีรถที่จองไว้แล้วครับที่เข้ามาจองล็อกคิวไว้ด้วยประมาณเกือบครึ่งนะฮะประมาณเกือบห้าสิบคันได้นะฮะ เนี่ยลูกค้ามาจองล็อกคิวไว้ที่เห็นเห็นเนี่ยในสต็อกเนี่ยเป็นรถลูกค้าเกือบห้าสิบคันนะครับที่จองล็อกคิวไว้ โอเคฝากด้วยนะครับพี่ๆที่อยากได้รถเขียวเหลืองสวยๆเนี่ยเข้าไปเข้าไปชมติดตาม ทางช่องได้เลยครับทางช่องการปล่อยการปล่อยรถทางหน้าเพจได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มั่นใจว่าเออขายรถจริงหรือเปล่าเนี่ยติดฝากกดดูในหน้าเพจได้เลยผมปล่อยรถทุกวันมีลูกค้าก็มาดูเยอะพอสมควร ลูกค้าเข้ามาออกรถที่นี่เยอะพอสมควร เดี๋ยวนี้ผมก็ขายไปแล้วสิบห้าคันครับแต่ว่าอีกสิบวันหลังเนี่ยก็รอรถมาส่ง เนาะของเราเป็น <coughs> leasing เป็นบริษัท ชัดเจน มีเอกสารชัดเจนเอกสาร ตามแบงก์ชาติกำหนดครับมีเซ็นเอกสารสัญญาเช่าซื้อทุกอย่างผ่อนเป็นรายเดือน ผ่อนหมดก็เสียค่าโอนกลับเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แค่พันสอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเขียวเหลืองค่อนข้างจะน้อย จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะเนี่ย ดาวแบบไม่ต้องใช้คนค้ำก็มีนะครับถ้าเกิดว่าหาคนค้ำไม่ได้ก็ ดาวอยู่ที่ปีสองพันสิบห้า สิบหกก็อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ถ้าปีสิบเจ็ด สิบแปดก็อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ยฮะ นะครับถ้าอยากดูการรีวิวรถหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อรถเนี่ยเข้ามาชมทางช่องทาง YouTube หรือว่า หน้าเพจได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับถ้าเกิดว่านะสนใจก็นี่ครับ เข้ามาดูหน้าเพจอ่า จะมีบอก การ ติดต่อผมนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ หก แปด ไอ ดี ไลน์ ก็ เอ็ม อี เอ็น เอ มีนาศูนย์หนึ่งสองนะครับ แอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดได้เลยแล้วก็ถ้าพี่ๆจะจะขายรถเนี่ยก็แอดไลน์ส่งรูปรถให้มาผมตีราคาได้เลยนะครับ จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะเทิร์นมีรถเก่าแลกรถใหม่รถปลดป้ายมาเทิร์นทุกอย่างผมให้ราคาดีสามารถเทิร์นแล้วก็ซื้อรถกับผมได้ทันทีครับได้ราคาสูงได้เลยครับผมไม่มาที่นี่ทีเดียวจบจบที่นี่ทีเดียวทุกอย่างครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็มาจองหาลำดับคิวได้ครับเลือกเอาได้เลย N หรือ L เขียวเหลืองแท้สวยๆหรือว่าอะไรก็ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโอเคสวัสดีครับ นี่ครับโกดังเก็บรถของอ่าบริษัทเรานะฮะ ตอนนี้รถที่ผมให้ดูทะเบียนต่างๆก็จะจอดรอเก็บงานรอ คิว ซี อยู่ที่อู่นะฮะ อ่า เนี่ยโกดังเก็บรถที่อยู่ตรง อ่าสวนผักนะครับเนี่ยฮะ รถที่ให้ดูทะเบียนทั้งหมดนะฮะจะรอเก็บงานเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนยางทุกอย่างครับ อยู่ที่นี่ฮะเนี่ยฮะรถจะจอดรอเก็บงาน ที่ผมให้ดูแปดสิบกว่าคันนะฮะ พอเก็บงานเสร็จไอ้เก็บงานเสร็จนะครับผ่านจะพูดโคราชอย่างเดียวพอเก็บงานเสร็จผ่าน คิว ซี ก็จะมาส่งให้ผมขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ อ่า ก็ พี่ๆที่สนใจก็มาจองคิวเอาไว้ได้นะครับ นี่ฮะจะมีทีมงานผู้จัดการหรือว่าช่างที่เก่งๆนะฮะก็จะ ตรวจสอบ คิว ซี ก่อนที่จะปล่อยมาให้ผมขายที่ อ่าหน้าร้านนะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีรถขายรถจอดแล้ว นะฮะโดยทีมงานคุณภาพนะฮะนะฮะหรือเปลี่ยนทุกอย่างนะฮะ นี่ฮะ ทีมงานอของบริษัทมีนานะครับเป็นจะเป็นทีมงานช่าง คุณภาพครับผม คุณภาพครับแก้ว ก็นี่ฮะไว้วางใจได้ซื้อรถเราสบายใจได้เรามีอู่มีมาตรฐานนะครับเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาดูรถตอนนี้ไม่มีรถขาย ลูกค้าเก่าแลกเก่าแลกใหม่นะฮะ มีรถปลดป้ายสามารถมาเทิร์นได้เลยโอเค